กลางอาณาเขต ดินแดนไร้ขอบเขต อย่า นี่เรียบร้อยคนดู <laughs> ติดแล้วเว้ย ดวงตาลิคุกัน ดินแดนไร้ขอบเขตสุดมาตรา มูราสกิ นี่อสูรสีชาติ แบม ตายครับ โย สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่รออาจารย์โกโจซาโตรุฟื้นทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราก็ได้มาเล่นในเกม Jujutsu Kaisen Cursed Clash นะท่านผู้ชมนะเขาจะมีอัปเดตตัวใหม่มานะท่านผู้ชมนะ จะมีแบบว่าอาจารย์โกโจซาโตรุตอนวัยหนุ่มมานะครับกับในส่วนของอะไรนะ อีกตัวหนึ่งชื่อว่าอะไรวะไอ้ที่มันเป็นพระเถื่อนน่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะ มีเกโทตอนหนุ่มนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็โทจินะอันนี้เป็น DLC ที่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ 2,500 เยนก็น่าจะประมาณ 600-700 บาทประมาณนั้นแหละนะท่านผู้ชมนะที่ซื้อเพิ่มนะเป็น DLC นะครับ แล้วก็ มันจะมีอัปเดตฟรีก็คือมีไมเซนอินน่ะไมเซนอินก็คือน้องของมากิเซนอินที่มันใช้ปืนน่ะนั่นแหละนะท่านผู้ชมนะกับโมโมะนะครับโมโมะอีกตัวหนึ่งที่มันขี่ไม้เท้าอ่ะนะท่านผู้ชมนะ มาทีนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะฮะก็ใน Jujutsu Kaisen เนี่ยแบบเหมือนมี spoil มาใช่ไหมว่าอาจารย์โกโจซาโตรุเนี่ยเขาจะฟื้นนะท่านผู้ชมนะ พี่ก็ไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยพี่จะเข้าไปใส่ก่อนเลยเนี่ยฮะถึงเวลาที่เราจะเอาอาจารย์โกโจไปสู้แล้วนะคนดูนะ come on man อาโออากะ เอ้ยอสูรสีชาติ มุราสกิได้เจอกับอะไรนะ เกโทด้วยกับอะไรวะอีกตัวนึงอ่ะ <laughs> ลิกะ ชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ยูจิยูตะยูตะนะครับ เราอยู่กับยูจินะฮะท่านผู้ชมนะนี่ โคเท ก็มาดีหาฟรี อีเนี่ย มา Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ต้องพูดมากครับ ลืมปุ่มไปหมดแล้วคนดู กด Y แน่นอนเตะ อุ้ยโหโอ้โอ้โอ้เอาหน่อยพี่ เนี่ยเกโทต้องระวังนะคนดูนะ นี่เนี่ยครับเป็นไงนะ เรามีไสยเวทขั้นหนึ่งอยู่ นี่เนี่ยเตะ นี่ skill ปกติไปก่อนนะคนดูนะทำไมมันมีคนมั่วซองยังมายูจิ อย่า เอ้ยอย่าหูย เตะครับสวย เกโทเกไม่รอดนี่ เอาเว้ยเอาเว้ย นี่เป็นไงนะ เฮ้ย นี่โดนอสูรสีชาติมูราสกิ แบมอุ้ยเอาอุ้ยวืดได้ไงอ่ะคนดูอุ้ยจะ บังอาจมาก เกโถ สวย ผมลืมปุ่มไปหมดแล้วนะคนดูนะ นี่เนี่ย เตะครับ ท่าธรรมดาไปก่อนสวย ลืมท่าไปหมดเลยคนดู อ๋อนี่ไงมูราสกิเรามูราสกิไม่ใช่อันนี้อากะนี่เนี่ยเป็นไงล่ะเรียบร้อย ZR กับ ZL ท่านผู้ชมนะพร้อมกันนะครับ ไอ้ ZR อันนี้ ZL ปั๊บสวยหนีมูราสกิอสูรสีชาติ โดนอยู่โดนอยู่คนดูตุยเลย ต่อไปยูตะนะครับคนดูผมหนีก่อนโอ้มันเอาลิกามาแล้ว อย่ามูราสกิ โอ้โหโคตรแรงคนดู มันมีตัวแจมมาเฮ้ย สวยครับ นี่แน่ วิ นานี่กาสวย นี่แน่โดนอากาศเข้าไปครับ ข้างหลังมาข้างหลังมา ผมหาจังหวะดีๆก่อนเข้า อย่านี่แน่โดนอยู่แต่โดนไม่หมดคนดู เดี๋ยวต้องล่อยูตาซะหน่อยนะคนดูนะ เยอะอสูรสีชาติอ้าวชนะก่อน วัดใจฮิก กำลังจะใช้มูราสกิเลยนะคนดูนะตุยก่อนแล้วโหล <laughs> ง่ายเกินง่ายเกิน เอาเว้ยเอาเว้ยคนดู โหดอยู่นะเนี่ยคนดูผมบอกเลยนะครับโกโจ ไม่เวลาเราใช้มันต้องมีไสยเวทเวล3ก่อนนะถ้าเป็นเวล4นี่คือจะเปิดใช้ อะไรนะ เปิดใช้ท่าได้คนดูอันติเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็ลืมนะไม่ได้ดูนานนะครับ มาทีนี้ผมจะแรนดอมตัวเข้ามาหน่อย มาเขาเรียกว่าอะไรวะ ไสยเวทอะ ของโกโจผมก็ลืมอ่ะ ดวงตาริวคู่กันน่ะนั่นแหละ นั่นแหละอ๋อกลางอาณาเขตต้องแบบมันถึงกลางอาณาเขตได้ต้องเป็นไสยเวทเวล4นะถึงจะกลางอาณาเขตได้นะคนดูนะ ความว่างเฮ้ยรอบนี้เจอกับ อ๋อยูตะเหมือนเดิมแล้วก็นานามินะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นเราใส่กับใครต้องดูดีๆก่อน มันกำลังจะก๊อปปี้ นี่เนี่ย อุ้ยอย่าเอาดิเอาดิ นี่เนี่ยครับสวยโคตรตึง เยอะ กันไปก็ไม่อยู่หรอกครับเจออากาเข้าไป นี่นี่นี่ สวย เป็นไงล่ะถึงกับหัวหม่งถึงกับหัวหม่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ผมเล่นบน Nintendo นะท่านผู้ชมนะเพราะฉะนั้นภาพมันจะไม่ได้เยอะไม่ได้ดีมากเท่าไหร่นะครับ ชาร์จก่อนเลย ZR ก่อนเลย นี่เลยเป็นไงล่ะเรียบร้อย ถึงกับจี๊บถึงกับจี๊บ เฮ้ยนานามิ อุ้ยไม่โดน เฮ้ยยูตะนี่แก ชาร์จก่อนเลยครับ นี่เป็นไงล่ะตายยูตะครับเรียบร้อย ตัวเป็นตัวโกงเฮ้ยเก็บ2มา เอาดิเอาดิ Come on baby ยูตะ ผมพยายามจะเก็บให้มันเวล4นะให้ได้นะครับแต่ยาเวทผมจะได้กลางอาณาเขตได้นะครับ โอ้โห นี่ ลิกะมันคอยช่วยเนี่ยกูจะรู้อ่ะ ลิกะแม่ง ลิกะแม่งช่วยจัดๆเลยนะคนดู โอ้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 นานามิโอ้ยนานามิก็มา <laughs> อยู่ตามมาไวๆดูกูจะล่วงนะเนี่ย ป๋าโผล่มาก่อนครับสวย วิ่งมาก่อนครับนี่เนี่ยครับสวน เนี่ยผมแบบเซ็งลิกะมากเลยว่ะ นี่เนี่ยเป็นไงเอาไปกิน รอสายเวทผมมาก่อนนะครับสายเวทผมจะเวล3นะคนดูนะชาร์จไว้รอก่อน นี่แน่อุ้ย สวยจอยเอสแท็ก นี่ เอาผิดตัวเหรอวะ สวยนี่เป็นไงล่ะบีมเลยเนี่ยครับ หลบมาก่อน มูราซากิอ้าวอาโออากาศเฉยเลย ไม่เป็นไร สวยอุ้ย โอ้ ได้แล้วเว้ยมูราซากิ อสูรสีชาติ ล่วงโอ้โหเก็บสอง <laughs> มูราซากิเก็บสองคนดูโคตรแรงนะฮะของโอ้โหสีม่วงๆเลยอาจารย์โคโจเราตึงจัดเลยนะ โคตรตึงโคตรกอด มาว่าโหดอยู่โหดอยู่โกโจซาโตรุโคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย เป็นไงล่ะคนดูพี่บอกแล้ว โหดนะโหดนะเดี๋ยว ลุยต่อวนๆครับ เย้โอ้รอบนี้เจอกับมากิเซนอินกับในส่วนของเกโทซังุรุนะ มาดิมาดิก็ไม่ได้กลัวดอก <laughs> ความว่างเปล่า ที่เต็มไปด้วยน้ำตา Come on man เอาเว้ย ลุยฮะคนดู อ้าวเจอเกโทด้วยอย่างงี้อร่อยเลยอุ้ยโหเกโทไม่ง่ายนะนี่อย่างงี้ เกโทไม่ง่ายนะครับนี่แน่ ไอ้พระเถื่อนไอ้พระเถื่อน นี่เตะก่อนเลยครับสวย ติดเปิดครับติดเปิด หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนันและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมายเติมเกมแบบคุ้มๆสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมหากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop นี่นะครับสวย นี่นะครับเตะเตะเสย นี่นี่นี่ โอ้โหโดน นี่การไปก็ไม่อยู่หรอกครับบอกเลย อากะ นี่นะครับการไปก็เอาไม่อยู่ สวย ติดขั้น3นะท่านผู้ชมนะนี่นี่นี่ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะปล่อย สวย ถึงเวลาหนีออกมาครับคนดูนะ ผมจะเปิดผมจะกางอาณาเขตแล้ว กางอาณาเขต ดินแดนไร้ขอบเขตเฮ้ย กดกลางเลยกู เก็บก่อนครับ กลางอาณาเขต ดินแดนไร้ขอบเขตสุดมาตราเฮ้ย แม่งมันกวนมาคนดู กลางอาณาเขตดินแดนไร้ขอบเขต อย่านี่เรียบร้อยคนดู <laughs> ติดแล้วเว้ยดวงตาลิคุกัน ดินแดนไร้ขอบเขตสุดมาตรา นี่แข่งครับแข่งตีแข่งตี ทีนี้เราจะทำอะไรกับมันก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เย่ ตัวไหนดีตัวไหนดี โอ้โห เมื่อกี้เราใช้ไม่ได้อ่ะสายเวทเวล3ก็จริงแต่ผมไม่มีนี่เลยไม่มีสายเวทไว้เลย มูราสกิแล้วกัน นี่เตะไปก่อนคนดู อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวหาจังหวะดีๆ โอ้ ลงมาครับลงมาดีๆ สวย หาจังหวะดีๆ ปั๊บ ปิ้ว นี่เลยครับโคตรแรง มากิมามากิมา สวยมูราสกิครับระยะไกลอย่างนี้ นี่แหละ ได้อยู่ได้อยู่โหตายเหลือเกตโทโดน <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยไหนมากิมากิ เอาดิเอาดิก็จะใส่กับมากิสักหน่อยนะคุณดูนะ มูราสกิเอาไม่ใช่เหรออันนี้ เรียบร้อยโดนอากาศไปแทน แทนที่จะเป็นมูราสกินะคนดูนะ บาไก่โร่ เย้ โคตรล่อโคตรตรึงโคตรอันตรายคนดูนะ อาจารย์โกโจตอนแบบว่าแปลงร่างแกก็เท่เหมือนกันนะคนดูนะผมบอกเลย ความว่างเปล่า ที่จะไม่ด้วยน้ำตา มาคนดูต่อเลยนะครับ วนเรื่อยๆนะครับ นี่โอ้พี่น้องคันสองพี่น้องคันคำสาปกับเพนด้าแมนนะ มาว่ะมาว่ะ เอาเว้ยเอาเว้ย วู้ฮู้ นี่ มาแล้วนะจ๊ะ สีเด้เจอกับแพนด้าได้ว่ารอบนี้ นี่เนี่ยสวยโอ้ อือ โอ้โหโอ้โห จอเอสแท็กสวยเรียบร้อยฮะ โกโจกับยูจิโอ้โหยูจิโคตรโหดโคตรเท่ เอาไปกินแฮ่ซื้อ ถึงกับกระเด็นครับโอเคใส่เวทเวล2เรามาละ อย่า อากะ นี่เป็นไงล่ะโดนอยู่แพนด้า จะล่วงแพนด้าจะล่วง มันมีคนมั่วหน้างานมาคนดู นี่เนี่ยครับเรียบร้อยแพนด้า อือ สวยสวยประสานครับ นี่เลยครับสวยนี่นี่ เอาดิเอาดิ อือ โอ้ย ขอดูผมต้องหาตัวดีๆนะ จะใส่กับแพนด้า มูราสกิ อสูรสีชาติ โคตรแรงคนดู เจ็บ สวยเตะครับ โอ้โหโอ้โห แรงแรงแรงอันนี้ นี่ฮะโดนติดสโลได้ไงวะหุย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  บ้ากะ ฮะ ติดสโลได้ไงวะคนดู สวยครับ
より洗練された術がその場を制す。
กลางอาณาเขตแล้ว เรียบร้อยโอ้โหกลางทันด้วย <laughs> มูราสกิเอ้ยไม่ใช่มูราสกิ ดวงตาลิคุกันดินแดนไร้ขอบเขต เรียบร้อยครับโดนกลางอาณาเขตแล้วนะคนดูนะนี่หยุดทั้งหมดนะครับ นี่เรียบร้อยครับโคตรโกงบอกเลย สวย เฮ้ยเอ้าโอ้โห เออ โอ้โหโดนไปชุดเลยโดนไปชุด สงสัยต้องใช้อากะไออาโออากะมูราสกินะมูราสกินี่อสูรสีชาติแบม ตายครับ เจอพี่น้องอินโซกับ เคนชิสุนะท่านผู้ชมนะ อสูรสีชาติมูราสกิโอ้โหอยู่ด้านนี้สองตัวเลย เจ็บ อันนี้มันวิ่งต้านผ่ามาได้เลยไงได้ไงวะ นี่ล่วงฮะโคตึง ตายไหมวะน่ะตายแล้วเหรอตายแล้วน่าจะตายแล้ว <laughs> เกมแม่งเอ๋ออยู่ โว้เบรกเฟส เกิดตรึงโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Jujutsu Kaisen Cursed Clash นะท่านผู้ชมนะก็ไปซื้อมาเล่นกันได้นะครับมีให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC PS4 PS5 Xbox แล้วก็ Nintendo Switch เป็นที่เรียบร้อยนะลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปซื้อมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโกเติงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย